นี่คือ ห้า วิธีเปลี่ยนเป้าหมายคุณให้เป็นจริงครับ คุณครับ ผมขอถามเป็นคำถามหนึ่งครับ ตอนนี้เนี่ยปาเข้าไปเนี่ยครึ่งปีนะครับ เดือน หก แล้วนะครับ ครึ่งทางแล้ว เป้าหมายที่คุณตั้งไว้ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมีความเป็นจริงมากน้อยขนาดไหนครับ ใกล้เป็นจริงหรือว่ายิ่งห่างความเป็นจริงเข้าไปเรื่อยๆครับ วันนี้ผมมี ห้า step ที่คุณสามารถทำให้เป้าหมายคุณเนี่ยเป็นจริงภายในปีนี้ได้ครับ ข้อแรกข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ให้คุณเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมของคุณครับ คุณครับสิ่งแวดล้อมมีผลนะครับ คุณไม่ใช่พระอิฐพระปูนครับ คุณไม่ใช่ต้นไม้ที่มีรากลึกครับ คุณเหมือนต้นหญ้าที่พร้อมเอนไปตามสิ่งแวดล้อมครับ ดังนั้นลมมันพัดไปทางไหนคุณก็จะพัดไปทางนั้นครับ ดังนั้นผมอย่างแรกผมจะแนะนำเลยนะครับสำหรับทุกคนที่ตั้งเป้านะ คือให้เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมของตัวเองก่อนครับ อะไรที่มันไม่สนับสนุนเป้าหมายคุณตัดทิ้งฮะ อะไรที่มันสนับสนุนเป้าหมายคุณ stick ไว้ ผมอยากให้คุณทำอย่างนี้ฮะ ก็คือคุณลองดูว่าตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ยคุณทำอะไรบ้าง ลอง list มาอย่างละเอียดเลยครับนะฮะเช้าถึงเย็นทำอะไรบ้าง คุยกับใครบ้าง โอเคทำงาน แล้วจะทำงานคุณคุยกับใคร คุณแชทหาใคร คุณดู Facebook เนี่ย คุณดูมือถือเนี่ย คุณเข้าเว็บไหน คุณเข้าเพจไหน คุณดู YouTube คุณดูคลิปไหน ดังนั้นเนี่ย อย่างแรกคือคุณดูสิครับว่ากิจกรรมเดิมสิ่งแวดล้อมเดิมของคุณเนี่ยคืออะไร แล้วจากนั้นเสร็จปุ๊บคุณตัดสิ่งที่มันคิดว่ามันไม่ใช่ ตัดออกตัดออกตัดออกครับ และคุณเสริมด้วยสิ่งที่มันน่าจะทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายเพิ่มมากขึ้น เลือกเพื่อนที่คบครับ เพื่อนกลุ่มนี้ทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายหรือห่างไกลออกไปครับ แน่นอนฮะ บางทีก็เพื่อนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมเปลี่ยนไปว่าเออช่วงนี้ฉันมีเป้า วันหนึ่งที่คุณไปถึงเป้าแล้วนะครับ คุณอาจจะเปลี่ยนกลุ่มเพื่อนที่คบใหม่ เป็นเพื่อนกลุ่มที่มีเป้าแบบเดียวกับคุณก็ได้ วันหนึ่งที่คุณเปลี่ยนเลเวลทางสังคมได้ ก็อาจจะเปลี่ยนเซตของคนที่คบใหม่ อาจจะเป็นเซตของคนที่มีความทะเยอทะยานนะฮะ หรือมีฐานะระดับเดียวกับคุณก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ถ้าคุณไปแฮงที่คุณไปใช้เวลากับใคร คุณก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้น ดังนั้นอย่างแรกเลยคือเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมนะฮะ อะไรที่มันไม่ใช่ตัดทิ้ง อะไรที่มันใช่เอาเข้ามาเปลี่ยนสื่อที่เสพนะครับ สื่อไหนที่มันไม่ประเทืองปัญญา สื่อไหนที่มันไม่ทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายเพิ่มมากขึ้น ก็ตัดทิ้งครับ ข่าวเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องดูทั้งหมดหรอกฮะ ดูแค่พอรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นที่ไหนก็พอแล้วครับ ไม่ต้องเสพทุกข่าวดราม่าไม่ต้องเสพทุกอันดาราใครเลิกกับใคร คุณจำเป็นต้องรู้ไหมครับนะครับ แล้วคุณแทรกด้วยอะไรครับ แทรกด้วยคลิปผมไงครับ ผมมีพันคลิปที่จะสอนวิธีทำให้คุณยอดขายถึงเป้า ผมมีพันคลิปที่จะสอนให้คุณทำแบรนด์ออนไลน์สร้างแบรนด์ออนไลน์ให้คุณดูฟรีอยู่ใน YouTube ครับ คุณสามารถแทรกเข้าไปได้ครับ ดังนั้นอย่างแรกคือเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม อย่างที่สองครับ คือการกล้าที่จะ say no ฮะ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ หลายคนคือเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมได้ แต่พอมีใครชวนไปไหนไป มีใครชวนไปไหนไป สุดท้ายแล้ว สิ่งที่ limit ในชีวิต ไม่ใช่เงินนะฮะแต่คือเวลาครับ คนเราเนี่ยไม่สามารถจัดการเวลาได้แต่เราสามารถจัดการความสำคัญของกิจกรรมได้ Time management ไม่มีมีแต่ priority management ครับ อะไรที่สำคัญมาก่อนอะไรที่ทำให้คุณต้องไปถึงเป้ามาก่อนอะไรที่มันไม่ใช่ตัดทิ้งครับคุณต้องกล้าที่จะ say no ครับ say no กับนิสัยเดิมๆ say no กับคนที่จะพาคุณไปเสีย say no กับคนที่จะพาคุณไปเสียเวลาครับ say no คนที่ทำให้คุณห่างไกลเป้าหมายของคุณมากขึ้นครับเพื่อจะได้คุณจะมีเวลาเพื่อจะไปโฟกัสกับเป้าหมายครับเป้าหมายจะเป็นจริงได้ต่อเมื่อคุณมีสิ่งที่เรียกว่า laser beam focus คือคุณโฟกัสเหมือนแสงเลเซอร์ ไม่ได้ไม่เลิกไม่เสร็จไม่เลิกครับ และข้อที่สาม คือ คุณจะต้อง remind ตัวเองถึงเป้าที่คุณมีทุกวันครับคุณต้องการยอดขายเท่าไหร่คุณบอกตัวเองทุกวันว่าฉันต้องการยอดเท่านี้ฉันต้องการปีนี้ฉันต้องมีบ้านปีนี้ฉันต้องมีรถปีนี้จบปีฉันจะต้องมีอะไรครับนี่คือการ remind ถึงเป้าหมายตัวเองทุกวันครับ และข้อที่สี่ครับให้คุณเช็คว่าวิธีการที่คุณทำอยู่ณปัจจุบันเนี้ย มัน work ไหมหลายๆคนเนี่ยอยากที่จะได้ในเลเวลเนี้ย แต่คนที่ทำมาก่อนก็ไม่เห็นได้เลยครับ คนที่เคยทำเขาก็ไม่เห็นได้ในจุดนั้นเลยครับนั่นแปลว่าเส้นทางที่คุณไปมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ ไม่ใช่ถนนทุกสายจะไปเชียงใหม่ได้นะครับถนนบางสายลงใต้นะถนนบางสายไปตะวันออกถนนบางสายไปอีสานนะครับถนนบางสายไปตะวันตกครับ คุณต้องการไปเชียงใหม่คุณต้องเอาถนนที่มันสามารถพาคุณไปเชียงใหม่ได้ครับดังนั้นเนี่ยคุณต้องเช็คว่าเส้นทางที่คุณกำลังดำเนินอยู่เนี่ย มันพาให้คุณไปถึงเป้าหมายต้องดูสิครับว่ารุ่นพี่ในวงการคุณหรือคนที่เคยทำมาก่อนเนี่ยเขาทำได้ขนาดไหน แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเขาทำไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่มีโอกาสทำได้นะแต่ถ้าเขาเคยทำได้หรือมีแนวโน้มคำนวณออกมาแล้วมีโอกาสจะเป็นไปได้โอเคครับ คุณกระโดดเข้าไปทำมันก็ไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าอุตส่าห์เข็นครกขึ้นภูเขาแล้วแต่ปรากฏว่าเป็นภูเขาที่ผิดลูกครับ และสุดท้ายฮะข้อที่ห้าเลยนี่เป็นทางลัดเลยนะครับ คือการหา mentor ฮะ mentor คืออะไร mentor คือคนที่เขาจะคอยมาบอกคุณว่าเฮ้ยทางที่คุณทำอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ คนที่คอยมาบอกคุณว่าวิธีการนี้มันผิด คนที่เคยดำเนินไปถึงจุดนั้นก่อนคนที่เคยทำได้มาก่อนเขาก็จะคอยตบให้คุณเนี่ยอยู่ในช่องทางนั้นครับอยู่ในช่องอยู่ในลู่อยู่ในทางนั้นคุณก็จะไม่วอกแวกวอกแวกวอกแวกครับ ดังนั้นนี่คือห้าวิธีที่คุณสามารถทำให้ตัวเองถึงเป้าหมายไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายอะไรนะครับปลายปีนี้ได้อย่างแน่นอนครับคุณมีเป้าหมายอะไรบ้างครับคุณพิมพ์ให้ผมรู้หน่อยครับด้านล่างครับเผื่อว่ามีบางอย่างมีคลิปไหนที่ผมสามารถทำแล้วก็ช่วยคุณไปถึงเป้าหมายได้รวดเร็วขึ้นครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับผมมีกว่า หนึ่งพัน คลิปวิดีโอเลยนะอยู่ใน YouTube Channel Coach Bank Supakit ครับคุณสามารถเข้าไปดูได้หรือในทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งนะฮะจะมีคลิปเป็นบทเรียนเรื่องของการขายบทเรียนเรื่องของการตลาดนะบทเรียนการพัฒนาตัวเองครับ โพสต์ที่หน้าเพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันคุณสามารถเข้าไปดูได้หรือคุณต้องการให้เจ้าที่ของผมเนี่ยส่ง Line ไปเตือนคุณทุกครั้งที่มีคลิปใหม่คุณสามารถติดตามที่แอสไซ Bank Supakit ได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณทันทีแล้วคุณจะไม่พลาดสักคลิปครับ